พี่ปั่นอ่ะพี่
รั่วแล้วเจอรั่วแล้ว
ไม่หมา
ตัวเอง
เดี๋ยวผมมาแกนซ้ายนะ
เฮ้ยเสียงใครหลุดอ่ะ
มันมันมันไม่พวกเรา
เอลิงมั้งเอลิง
Drop in a no escape. I'll find you.
มันวางไอ้นี่ที่เดิมที่แกมัน
ออกเคสแล้วมั้งพี่ไงนะ ดูสิดี
Spike planted.
อย่ารู้สิดี
ปล่อยเอลิง
เอารอสี่ตัว
Enemy spotted.
Last player standing.
Bring them down. Throwing
Cutting their
Where are you? Reloading.
Still in sight.
Barrier deployed.
Insect.
Reloading. Reloading.
แกงนานเลยพี่
โอ้โหอยู่ชิดขวา
เออผมมามารอรอ
Bring them down.
เฮ้ยแม่นตีเหรอเล่นไม่เป็นเลยดิไว้
Adios. Cutting their vision.
ระวังไอ้ลิงนะไม่เช็คนะ
เมื่อกี้เวท
โอ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้
Bring them down. Bring them down.
จะเข้าไหมพี่ จะได้ปาเลย
มีกลางเราเอลิงเอลิงนี่นี่อยู่นี่
เราเราเดี๋ยวเก็บไปลิงนะต้องอยู่ตรงกลางไม่รู้ว่าไปไหน
ไปตัวตัวเฟสแปดสิบพี่
Cutting their vision. Last player standing.
แปดสิบแล้วพี่
Spike down A. Last player standing.
สองตัวสิ
One enemy remaining.
You had your fun. My turn.
มีเวลา
อุ้ยโอ้โห
อ้าวแม่งอ่าน
เข้ามาอยู่ตรงนู้นเลย
Bring them down.
Spike down A.
Blind. Here, my ult's ready.
สี่สิบ
Where are you?
สุดเดิมเลย เดี๋ยวรถอยู่ตรงนี้
Typical.
โมงสิบเวีย
สองตัวสี่สิ
Our spike's down.
Goodbye.
Spike down A. One enemy remaining. Last player standing.
อ่าได้ล็อกปลานั่ง back site ได้ไหมอะปลาขึ้นไปสูงๆแล้วก็ลง back site
I'll find you.
โต้อยู่นี่
ไอ้ผมเก็บเอามันตีแล้ว
Throwing net. My ult is ready.
Feeling
เว้นตัวหนึ่ง
back site
Last player standing.
บีบี
You're done. Cutting their vision.
สามตัวซ้าย
There.
เวทเจ็ดเจ็ดเก้าเวทเวทโต
One enemy remaining.
อีกตัวอีกตัว
Spike down B.
No escape.
กระโดดขึ้นหลังคาได้
I told you I.
น่าจะเอ
กลาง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 
Sensor enemy spotted mid. Target spotted mid. Oops.
วิ่งกลับวิ่งกลับลองบี
ผมไปช่วยบี
บีบีมาเดี๋ยวไปแก้ตัวหนึ่ง ไม่ยังไม่เข้านะ มันเงียบมาก
พี่วางเอเมนเราจะ
ไม่แถบเลย
Scratch one.
สวยเลย
ลองนะเอนะ
ไม่ได้เลย
Thirty seconds left.
เอบีเคลียร์บีเคลียร์ บีเคลียร์เอเลย
หน้าเอหน้าเอ
Multiple enemies A.
No surprise.
One enemy remaining.
โอ้ย ผม
ลองเอ
น่าจะ
ลองเอลองเอ
Drop in a smoke.
Enemy kill.
หน้าเอตัว ไม่เดินไปเอดิไหม เสียงตัวอ้วนๆอ่ะพี่
น่าจะเป็นอินดี้เฟสมั้ง
เยอะเยอะเยอะ
Enemy A. Multiple enemies A. Got him.
สองตัว
One enemy remaining. Spike down A.
มันจะวิ่งกลับไปเก็บไว้ปะ
กูไม่กลับแล้ววะ
Throwing net.
ไม่ใช่
บินบินบิน
เอดิงครับ
แล้วก็กลาง
เวเลลิง
กลางสมองนะ
กลางเยอะกลาง
Nightmare takes them.
โอ้
Last player standing.
พลาดเฉย
Reeling them in.
Spike planted.
Target escaped.
One enemy remaining.
โอ้ เมื่อกี้
Defuse the spike.
พี่เห็นหน้าเท่าไหร่ยัง
กูโดนแบบสารพัดเลยอ่ะทั้งแฟดทั้งอันติพยายามจะหาวิธีรอดอยู่แม่งมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บหมดเลย
รอดกลับไป
พยายามจะยิงสู้อยู่ก็ยิงไม่ได้แบบแม่งแฟด
You
get used.
I have extra money if anyone needs.
ปืนมันเสียงตีไปสองเลยอะไรเงี้ย
สามปะ
สาม
สอง
มี
ฝั่งนู้น
สามสาม
สามเลย
ไอเฟสไอไอนั่นแหละ
สามสาม
เพจ
เห็นแล้ว
โคบไปเลย
แรกหลบอันติไอ้ที่นั่นเข้าก่อนนะที่เพจตีเฟสแล้วก็ต้องเร็ว
โอ้โหเข้ามาเลยเลยน่าจะเอก
เอซอเอซอโหปืนเฮียอะไรเนี่ย
Sensor destroyed.
ไปเลยเหลือสี่สิบ
เข้านู่นวะ
จริง
แทปติ้ง
Spike planted.
Back like I never left.
One enemy remaining.
เฮ้ยหลัง
Still in sight.
Last player standing.
Still in sight.
Not another step.
โอ้โห
อยู่ไปโดนอีกเนี่ย
One by one.
Enemy spotted mid. Tidy. Enemy down.
ได้เปรียบแล้วเป็ดไม่คนอื่นช่วยนะ ไม่รู้ดันออกมาไหม
Still in sight.
อ่ามาจอดหน้าบีสองตัวโอ้ยยอดวอลยังอยู่เยอะอะไรเยอะอยู่
ลองเอ็น
ฟังเสียงอยู่ไม่มีเลยดิลองเอ้ยเหมือนเดินกลับตัวหนู
Enemy mid.
ไหวไหมเพื่อน
เยอะเยอะสามตัวสามตัว
Enemy spotted mid.
Cutting their vision.
ขวาใกล้นะเจ๊
thirty seconds left.
ขวา
One enemy remaining.
You were barely worth the effort.
Teşekkürler. Thank you.
They will cower.
หน้าบี
หน้าบีหน้าบีเยอะ
ไม่แดง
No escape.
หลังครับแป้ง
น่าจะกลับ
มันโยกกลับ กลาง
ลองแฟงอย่างเอนะ
เมื่อกี้มันโดดหน้าหน้าบี
ครบโดนไหม
มีสองรอบ มันว้าไปแล้วพี่
มันมันไปเอนะพี่
เอไปเอมันว้าเข้าเองเลย
ยังไม่แผ่น
Drop in a smoke.
ลองลูกซองหลักนะ
ครบห้าหกเอ
Spike planted.
ไปโดนตัวไหนวะ
เวโตะในไซด์
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ย
My turn.
โอ้ย
โอ้โหเอาเฉยเอาเฉย
เฮ้ย เอาไงอย่างเงี้ยใครไหวอ่ะ มาเฉยเลย
Ace.
เฉยไหม
Defenders win.
เราได้นอนฝันดีกันแล้ว
This is who I was meant.
วันวันที่เรา Reyna เข้ามือทุกตาเว้ยรอดไป
แจ๋วแจ๋ว
ถ้าวันอื่นที่ไปแล้วนะ เฮ้ยมีคนโดนแบนนี่ไงไอเทพแดนเขมรเนี่ย
เทพแดน
อ๋อเออว่าแล้วพวก
เขมร
ไหน
ไอ้
ตา
ที่เล่นซันเซ็ตอะที่มันที่มันบุกเวอร์เวอร์อะว่าแล้ว
เอ้าไม่เห็นมีขึ้นของผมเลยอะ
พี่รายงานไปทุกคนแหละเองรายงานครบทุกคนมาพี่รายงานไปทั้งตีเลยไง
รายงานผมอ๋อผมรายงานแค่
นี่ไงนี่ไง
ไม่มีไม่มีโคบอะไม่มีโคบกับไอเดดล็อกอะไอสามตัวแรกอะ
พี่ พี่ไม่ชัวร์ว่าใครไงพี่แบบว่ากดแม่งไปทั้งตีเลยให้เขาไปเช็คเอาเอง
ผมกดไปสามอะแสดงว่าอ๋อมันดูให้เพื่อนนะดิ
อ่า ใช่น่าจะใช่
งั้ก็ว่าแล้วผม
น่าจะเป็น
ผมเลิก
น่าจะใช่น่าจะคนดูเพราะว่าพี่ว่ารู้สึกมันแปลกๆอะมันไม่ได้แบบไอ้นี่ทุกคนไงมันรู้สึกแบบมันมีบางคนเหมือนบางคนเพื่อนเลยแบบอ่ะแต่ว่าหลายคนบอกว่าใช่พี่ก็เลยกดแม่งไปทั้งตีเลย